เกิดอะไรขึ้น เหตุใดแบมแบมGOT7ถึงโพสต์อย่าทะเลาะกัน เวลาเกิดปัญหาหรือมีกระแสดราม่าใดๆ แน่นอนว่าตัวศิลปินดารามักจะรู้เสมอเหมือนกับศิลปินหนุ่มแบมแบมGOT7หรือแบมแบมกันพิมุกภูวกุลที่ก่อนหน้านี้มีการตั้งรูปโปรไฟล์ในอินสตาแกรมและทวิตเตอร์เป็นสีดำ มีการเอาคำว่า GOT7 ที่เป็นชื่อวงออกจาก bio ทั้งยังมีการลบบางโพสต์และหลายๆรูปออกไปอีกด้วย จนทำเอาเหล่าอากาเซ่อดเป็นห่วงสภาพจิตใจของแบมแบม เพราะบ่อยครั้งที่ศิลปินหนุ่มทำอะไรก็มักจะมีกลุ่มคนที่ไม่พอใจและคอยโจมตีตลอด กระทั่ง1สัปดาห์ผ่านไป แบมแบมก็กลับมา active โซเชียลมีเดียอีกครั้ง และมีการทวิตข้อความว่าอย่าทะเลาะกันเลยครับ อย่าลืมนะครับ 7 ก็คือ 7 และจะไม่มีวันเปลี่ยนครับ จากข้อความดังกล่าวมีแฟนๆแห่รีทวิตและคอมเมนต์กันมากมาย หลายคนคาดว่าที่แบมแบมเขียนโพสต์ดังกล่าวขึ้นมา อาจเป็นเพราะกระแสคอนเสิร์ตเดี่ยวของแจ็คสันหวัง แจ็คสันหวัง Magic Man World Tour 20 and 22 Bangkok จัดขึ้นระหว่างวันที่ 25-27 พฤศจิกายน 2565 ณ Impact Arena เมืองทองธานี ที่ห้ามให้แฟนๆ ใช้แท่งไฟ GOT7 จนเกิดดราม่าวิจารณ์สนั่น